This is Attanai's podcast.
อัตนัย เพราะคำตอบอยู่ในทุกความเป็นไปได้
สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับโบ It's so happy และนี่คือ Attanai podcast เพราะคำตอบอยู่ในทุกความเป็นไปได้ คุณผู้ฟังคะ ช่วงนี้ก็ใกล้จะเปิดเทอมสำหรับเด็กๆแล้วเนาะ คุณผู้ฟังยังจำกันได้ไหมคะ สมัยที่คุณผู้ฟังเนี่ยยังต้องไปโรงเรียนเนี่ย คุณผู้ฟังตื่นกันกี่โมงคะ ตื่นเช้ามากไหม หรือว่านอนดึกแค่ไหนเพื่อที่จะให้ร่างกายเนี่ยตื่นในตอนเช้าแบบสดใสสดใสสำหรับการไปโรงเรียนในตอนเช้าๆ ถ้าเกิดเป็นโบนะ สมัยนั้นน่ะ ด้วยความที่บ้านน่ะอยู่ไกลโรงเรียนเนาะ ต้องตื่นเช้ามากคุณผู้ฟังตีห้าก็ต้องตื่นแล้วอ่ะ ต้องนั่งรถไปโรงเรียนนะคะ ตอนนั้นนั่งรถเมล์ค่ะคุณผู้ฟัง แต่ว่าเด็กสมัยนี้เนี่ยเขาตื่นเช้ากันแค่ไหน แล้วก็เขานอนดึกกันแค่ไหนนะคะ ในวันที่ต้องไปโรงเรียน แล้วการนอนเนี่ยยังส่งผลกับการเรียนยังไงบ้าง เดี๋ยวเราจะมาคุยไปพร้อมๆกันค่ะ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะคุณผู้ฟัง การที่แบบต้องตื่นเช้าไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะของเด็กๆเนี่ยอาจจะเป็นปัญหาใหญ่หรือว่าเป็นความลำบากสำหรับพ่อแม่บางบ้านเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าลูกบ้านไหนเนี่ยนอนดึก นอนไม่เป็นเวลาบ้างแหละ นอนไม่พอตามที่ร่างกายต้องการบ้างแหละ อาจจะทำให้เด็กๆเหล่านี้นะคะ งอแงเวลาที่จะต้องไปโรงเรียนได้นะคะ ซึ่งเขาบอกเอาไว้ค่ะ ว่าการนอนที่เพียงพอนะคะ จะส่งผลต่อประสิทธิภาพการเรียนรู้ของเด็กค่ะ โดยมีการรายงานนะคะ จากศูนย์ควบคุมและก็ป้องกันโรคค่ะ CDC ของสหรัฐอเมริกาค่ะ เขาแนะนำเอาไว้นะคะ ว่าสำหรับเด็กที่อายุ หกถึงสิบสอง ปีเนี่ยควรนอนให้ได้วันละ เก้าถึงสิบสอง ชั่วโมง แล้วก็วัยรุ่นอายุประมาณ สิบสามถึงสิบแปด ปีเนี่ยก็ควรนอนให้ได้ประมาณ แปดถึงสิบ ชั่วโมงด้วยค่ะ เพื่อประสิทธิภาพการเรียนรู้ที่ดีนั่นเองค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ สำหรับใครที่ลูกๆบ้านไหนเนี่ยยังนอนไม่ครบชั่วโมง ตามที่เขาแนะนำนะคะ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ควรที่จะปรับพฤติกรรมลูกได้แล้วนะ ให้นอนอย่างเพียงพอนะคะ จะได้มีประสิทธิภาพในการเรียนรู้ที่ดีมากขึ้นนั่นเองค่ะ ถามว่าทำไมการเข้านอนเป็นเวลาถึงสำคัญ คุณผู้ฟังคะ อันนี้เป็นข้อมูลจากการศึกษาของโรงเรียนแพทย์ฮาร์วาร์ดนะคะ ว่าเขาบอกว่าอย่างที่เรารู้กันค่ะ ว่าเด็กสมัยนี้นะคะ คุณผู้ฟังส่วนมากเนี่ยจะใช้เวลาไปกับโทรศัพท์มือถือ ใช้เวลาไปกับสมาร์ทโฟน แท็บเล็ตมากขึ้นแบบมากๆเลยค่ะ ซึ่งส่งผลต่อการนอนดึกของเด็กๆนั่นเองค่ะ เพราะต่างประเทศนะคะ เขาได้ทำการวิจัยออกมา แล้วก็พบว่าการที่เด็กๆเนี่ยได้รับเหมือนแสงสีฟ้าจากหน้าจอของสมาร์ทโฟน หรือว่าโทรศัพท์ที่เด็กๆเล่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงบ่ายหรือว่าช่วงเย็นก็ตามนะคะ ซึ่งมันจะมีการสะสมมาเรื่อยๆค่ะคุณผู้ฟัง เขาบอกว่าเจ้าตัวแสงสีฟ้าเนี่ยแหละ เขาพบว่ามันมีปัจจัยค่ะ ที่ส่งผลให้เด็กๆเนี่ยนอนดึกได้ค่ะ แล้วก็มันจะรบกวนการนอนของเด็กๆนะคะ มากถึง หกถึงแปด ชั่วโมงเลยค่ะ ดังนั้นนะคะ เขาก็เลยบอกว่าพ่อแม่เองเนี่ยควรจะกำหนดเวลาเข้านอนที่แน่นอนให้กับลูกนะคะ ก็คือบังคับลูกให้นอนเป็นเวลานั่นแหละ มันจะช่วยทำให้การจัดการเวลาของเด็กๆที่อยู่หน้าจอสมาร์ทโฟน หน้าจอมือถืออะไรเงี้ยดีขึ้นค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ยังเป็นการเรียกว่ารักษาสุขภาพดวงตาของเด็กๆ ไม่ให้เด็กๆสายตาเสีย ไม่ให้เด็กๆสายตาสั้น แล้วก็เป็นการฝึกวินัยในการนอนให้เด็กๆเข้านอนเป็นเวลานั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าพ่อแม่หัดให้เด็กๆเข้านอนอย่างเป็นเวลานะคะ ก็จะทำให้การนอนหลับเนี่ยของเด็กๆเพียงพอ ก็จะช่วยให้เด็กๆเนี่ยมีระเบียบวินัย แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยมีประสิทธิภาพในการเรียนรู้ดีขึ้นนั่นเองค่ะนอกจากครอบครัวแล้วนะคะ ตัดภาพมาที่โรงเรียนค่ะ โรงเรียนเองเนี่ยก็มีส่วนที่จะช่วยส่งเสริมการนอนหลับอย่างเพียงพอของเด็กได้นะคะ สำหรับการไปโรงเรียนในแต่ละวัน เราก็ใช้พลังงานเยอะเหมือนกันนะคุณผู้ฟัง ถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปตอนเด็กๆเนี่ย อันนี้ยกตัวอย่างเลยนะ ถ้าเกิดว่าอยากให้เด็กๆเขาเนี่ยนอนเร็วขึ้น สมัยเนี้ยคุณครูบางคนเนาะ เขาก็จะแบบเหมือนสั่งการบ้านผ่านทางออนไลน์ แล้วก็ให้เด็กๆส่งตามเวลาที่กำหนด หลังจากที่กลับมาทำการบ้านที่บ้านนะคะ เขาก็เลยยกตัวอย่างว่าครูเนี่ยควรจะกำหนดเวลาส่งการบ้านผ่านทางออนไลน์ ในช่วงเย็นหรือว่าช่วงหัวค่ำเท่านั้นค่ะ คือไม่ควรที่จะให้เด็กส่งการบ้านดึกเกินไปนะคะ เช่นอาจจะให้ส่งสักห้าโมงเย็นถึงหกโมง แทนที่จะให้ส่งภายในเที่ยงคืนของเย็นวันนั้นค่ะ ประมาณนี้ก็จะช่วยทำให้เด็กๆเนี่ย เอ่อ เหมือนนอนได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องนอนดึก เพราะว่าต้องกังวลเวลาที่จะต้องทำการบ้านนะคะ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของการบ้านเนาะคุณผู้ฟัง แต่มันก็มีหลายปัจจัยเลยที่ทำให้เด็กๆเนี่ยนอนไม่พอเวลาที่แบบจะต้องมาโรงเรียนถึงแม้ว่าจะไม่ได้นอนดึกมากก็ตามนะคะ อย่างบางคนบ้านไกลโรงเรียนมาก อาจจะต้องใช้เวลาถึง หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเลยในการเดินทางอะไรเงี้ย อาจจะต้องตื่นเช้าขึ้นมากๆ คือตื่นตั้งแต่ตีสี่ตีห้าอะไรเงี้ยก็ว่าไปเนาะ เพื่อให้มาทันเวลาเข้าแถวอะคุณผู้ฟังทำให้การนอนของเด็กๆเนี่ยไม่เพียงพอถึงแม้ว่าจะนอนหลับมาในรถแล้วเนาะ มันก็ไม่เหมือนกับการที่เราได้นอนบนเตียงนุ่มๆที่ทำให้เราแบบหลับสบายนะคะคุณผู้ฟัง และนี่ค่ะก็ไม่ใช่ปัญหาเฉพาะของประเทศเราอย่างเดียวนะคะ แต่ว่ามันยังเป็นปัญหาของต่างประเทศด้วย อันนี้โบยกตัวอย่างเช่นประเทศสิงคโปร์ค่ะคุณผู้ฟัง เขาเนี่ยได้ทำการศึกษาวิจัยเลย โดยเป็นข้อมูลอ้างอิงนะคะ ของงานวิจัยของศาสตราจารย์ไมเคิลลีค่ะ ถ้าโรงเรียนเนี่ยเข้าให้ช้าลง จะช่วยให้นักเรียนเนี่ยมีเวลานอนได้มากขึ้นหรือเปล่านะคะ อันนี้เป็นการศึกษาวิจัยนะคุณผู้ฟัง โดยปกติแล้วอะโรงเรียนในสิงคโปร์เขาจะเข้าเรียนประมาณ เจ็ดโมงครึ่ง ซึ่งถ้าเทียบกับบ้านเราก็ ก็พอๆกันนะ แต่ว่าสมัยโบอะโบจะเข้าประมาณ เจ็ดโมงสี่สิบห้า อาจจะแบบเหลื่อมๆกันนิดนึงเนาะ ซึ่ง ก็ต้องบอกว่าไม่ได้ต่างจากบ้านเราสักเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าสิ่งที่ต่างกันก็คือโรงเรียนที่นั่นน่ะ เขาให้อิสระในการที่จะแบบเหมือนปรับเวลาเรียนได้นะคะ อาจจะเข้าเรียนให้สายลงได้อะไรเงี้ย ทั้งนี้ทั้งนั้นนะมันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่างด้วยค่ะ เช่น อาจจะเป็น feedback จากคุณครู feedback จากผู้ปกครอง เวลาหลังเลิกเรียนอะไรเงี้ยค่ะ ที่มันกระทบต่อกิจกรรมหลังเลิกเรียน หรือว่าการเดินทางสภาพการจราจรที่มันก็มีผลต่อปัจจัยหลายๆอย่างในการที่เราอาจจะเหมือนเข้าเรียนให้ช้าลงอะไรอย่างนี้เนาะ สำหรับในต่างประเทศนะคะ ซึ่งทางโรงเรียนค่ะ เขาได้ทำการศึกษากับโรงเรียนมัธยมหญิง ชื่อว่าโรงเรียนมัธยมหญิงนันยางค่ะ ที่ได้รับการปรับเวลาเข้าเรียนนะคะ จากประมาณ เจ็ดโมงครึ่ง มาเป็น แปดโมงสิบห้า ค่ะ แล้วก็คือจะทำยังไงให้การเข้าเรียนช้าลงเนี่ย มันไม่กระทบต่อการเลิกเรียนค่ะคุณผู้ฟัง เขาก็ได้ทำการศึกษามานะคะ เพราะว่านักเรียนเนี่ยยังมีกิจกรรมนอกเวลาเรียนอีกเยอะแยะมากมายเลยเนาะที่เด็กๆเนี่ยจะต้องทำโรงเรียนนะคะ เขาก็เลยเปิดรับความคิดเห็นจากทุกๆฝ่ายเลยค่ะ และเขานะคะก็ได้ข้อสรุปที่เหมือนไปในทางเดียวกันนะคะ เดี๋ยวโบจะยกตัวอย่างให้ฟังสักสองอันเนาะที่มันน่าสนใจน่าสนใจนิดนึง ก็คือในบางวิชาเนี่ย อย่างเช่นวิชาที่เป็นการเรียนภาษาค่ะคุณผู้ฟัง หรือว่าวิชาคณิตศาสตร์อะไรเงี้ย สามารถที่จะลดเวลาเรียนลงได้นะคะ ประมาณ สิบห้า นาทีต่อสัปดาห์เลย อันนี้เขาก็ได้ลองทดลองทำกันเนาะ แล้วมันก็เป็นผลออกมาว่า เออ มันโอเคนะ และอันที่สองค่ะ จากเดิมที่ครูแล้วก็นักเรียนทั้งโรงเรียนเนี่ย จะมีการเจอหน้ากันทุกอาทิตย์ค่ะคุณผู้ฟัง เขาก็ปรับลดเนี่ยให้เจอกันทุกสองสัปดาห์แทน เพื่อเป็นการลดเวลาไปอีก อยากให้มองมาที่บ้านเราเนาะ อย่างเด็กบางชั้นไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นไหมที่จะต้องมีโฮมรูมทุกเช้าเลยอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าเราปรับลดตรงนี้ได้นะคะ เด็กๆอาจจะมีเวลาเพิ่มมากขึ้น อันนี้ฝากคุณครูฝากโรงเรียนเนาะ แล้วก็คุณผู้ฟังคะ พอเขาได้เริ่มทดลองทำอะค่ะ เขาก็ได้มาสอบถามกับทางนักเรียน ว่ารู้สึกยังไงกับการที่ได้เข้าเรียนช้าลง นักเรียนส่วนใหญ่เนี่ยเขาตอบเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะว่ามันดีมาก มันดีกว่า เพราะว่ามันทำให้พวกเขาอะสามารถตื่นขึ้นมาอย่างสดชื่นได้ แล้วก็มีแรงที่จะทำกิจกรรมในโรงเรียนมากขึ้นค่ะ ตัดภาพมาที่คุณครูเองค่ะ คุณผู้ฟัง คือเขาก็จะไม่ต้องรับมือกับนักเรียนที่พอคุณครูเข้าห้องเรียนไปก็คือง่วงภายใน ห้าถึงสิบ นาทีอะไรเงี้ย คุณครูก็คือจะไม่ค่อยเจอภาพนี้แหละ ก็คือจะเห็นนักเรียนเนี่ยกระปี้กระเป๋าสดชื่นพร้อมที่จะเรียนรู้ในชั่วโมงเรียนของคุณครูมากขึ้นนะคะ นอกจากนั้นค่ะ นักวิจัยนะคะที่มีชื่อว่าดุกนุสค่ะ เขาก็ได้ทำการศึกษาต่อค่ะ ว่าเมื่อโรงเรียนเนี่ยปรับเวลาเข้าเรียนให้ช้าลงถึง สี่สิบห้า นาทีแล้วอ่ะ นักเรียนได้นอนเยอะขึ้นจริงหรือเปล่าค่ะ โดยให้นักเรียนนะคะ ใส่นาฬิกาที่ตรวจจับกิจกรรมต่างๆค่ะ แล้วก็ให้กรอกแบบบันทึกเป็นรายวันเลยนะคะ คุณผู้ฟัง เด็กๆเนี่ยทำกิจกรรมอะไรก็คือจะต้องบันทึกเพื่อที่จะทำการศึกษาวิจัยในครั้งนี้ค่ะแล้วก็หาคำตอบไปพร้อมๆกันเนาะ ปรากฏว่าเด็กนักเรียนเหล่านี้นะคะ นอนนานเฉลี่ยขึ้นแค่ ยี่สิบ นาทีเท่านั้นค่ะ คือเขาไม่ได้นอนเต็มที่ถึง สี่สิบห้า นาทีนะคุณผู้ฟัง แต่ว่าผลลัพธ์ที่เขาได้อะค่ะ คือมันดีกว่าผลลัพธ์โดยภาพรวมอะค่ะ ว่าการเข้าเรียนที่ช้าลงเนี่ยช่วยให้นักเรียนเนี่ยได้พักผ่อนมากขึ้น แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยพร้อมที่จะเรียนรู้มากขึ้นค่ะ คุณผู้ฟังคะ นโยบายการที่จะลดเวลาเรียนลงเนี่ยของบางเวลาของทางสิงคโปร์เนี่ยดูเป็นนโยบายที่มีความน่าสนใจเหมือนกันนะคะ แต่ว่าตัดมาที่บ้านเราอาจจะยากหน่อย นิดนึง ยากนิดนึง แต่ก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้เนาะ แบบนี้ค่ะ ใกล้จะเปิดเทอมแล้วด้วย โบเชื่อว่าหลายๆบ้านนะก็อาจจะมีวิธีต่างๆที่จะทำให้ลูกของเราเนี่ยเข้านอนได้เร็วขึ้นนะคะ เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมสำหรับการเปิดเทอม เพราะว่าต้องบอกว่าการเริ่มต้นเช้าวันใหม่ที่ดีของการเปิดเทอมเนี่ยจะทำให้ทั้งวันของลูกๆของคุณเนี่ยได้เรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานที่ดี มีความสุขสดใสมากขึ้นนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ โบ is so happy ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
This is Attanai's podcast.
อัตนัย เพราะคำตอบอยู่ในทุกความเป็นไปได้